เจอฝูงปลาโอนะครับเจอฝูงปลาโอนะครับ โอ้รัดดูอยู่นะ ไปโดนแล้วครับ
ไม่กล้าตายเลยตายเลย
ปลาโอครับเจอฝูงปลาโอ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเสียงหวานเสียงหวาน โอ้ยโอ้ย
เจอฝูงปลาโอครับ
ตายแล้วแฟนโทรมาตอนนี้ไม่สนเลยครับ
อยู่แล้ว เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไร
GM
<laughs> ดูแล้วครับ
ไปนู่น
วิ่ง
อยู่เท้า
ไปไหนเลย
น้ำก็เป็นใจนะ
เด็ดครับเด็ด
เด็ดครับเด็ด เสียงหวานๆแล้วครับ
โอ้ย
มันอยู่ล่างน้ำตรงนี้
โอ้ยขึ้นมา
โอ้ร้องแล้วร้องแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮะ เดี๋ยวกัน
เลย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 
นี่กำลังมาแล้ว
ยังไม่ขึ้นครับตอนนี้ยังไม่ขึ้น
มาเร็วมาเร็วนะก้ามาเร็ว มาเร็วนะก้า
บ่ามาผมเลยบ่ามานี่เลย
มานี่มาหาผม
บ่ามานี่บ่ามานี่
มานี่มาหาผมไหม
นะก้า
โอ้ ไอ้ลอยก่อนแน่ลอยก่อน
นะก้า เอาเอา
เออไม่ลอยก่อนเลย
เอา
หลุดพอดีเลย
ตัวก่อน ตัวก่อนตัวก่อนหลุดแล้วหลุดแล้วพี่
หลุดพอดีเลย
ตัวเลย
เอาดูเอา จัดการ เด็ดแม่ ไม่อยู่ด้านซ้าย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 
ซ้ายมือซ้ายมือ โอ้โหน้ำเดือดครับ
อู้อยู่หน้าอีกแล้ว
ทันไหมเนี่ยกู
น้ำเดือด น้ำเดือดครับ
เหยื่อนี่ไม่กิน
กินดิ
มาหาแล้วมาหาแล้วมาหาแล้วขวามือมาหาแล้ว
ไหนไหนอยู่ไหน
นี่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 
อยู่นะ
นี่
เฮ้ยซุปไก่เหลา
ไม่เอาสิ
เย็นมันพื้นเย็น
เฮ้ยโดนเว้ย้
โอ
โดน
ยอะไรนู่นก็โดนเอ้า
เฮ้ยหลุดว่ะ เฮ้ยยังอยู่
เอาอยู่วิ่งย้อนวิ่งย้อน โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวจีแม็กเพื่อนไม่
ปิดเบรกอีกสักนิดก็ได้อันใหญ่ไม่เป็นไรสายก็ใหญ่
อ๋อเหรอ
หน้าบ้าน
โดนครับโดนครับ
อัดเลยงั้นนะถ้าเกิดว่าสายใหญ่อัดเลยอะ
สายพี่สามพี่ไม่ต้องกลัว
ได้ด้วย ไม่มีได้วิ่ง
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
ไม่ต้องวิ่ง
เจอสายโหดด้วย
ไม่ต้องวิ่ง
ยกเลยก็ได้
ไม่ต้องวิ่ง
ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่งเอา
หน้าบาดมือ
ฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ต้องวิ่ง เป็นไงบ้างครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ไต่นุเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกครับผม เพิ่งครั้งแรก
เอาเดินหน้าต่อ
เตาครับผม ซ้ำรอบสาม เอาครับใครจะโดนก่อนครับใครจะโดนก่อนครับ ใครจะโดนก่อนครับ
มันหยิกตีหลกคลอกเลย
ไหลลังเว้ยไหลลังด้วยเว้ย เอาใครจะโดนบ้างครับ
เอาไป
ไต่นุโดนแน่ดอกนี้ลงกลางฝูงครับ โอ้ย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 
อยากโดน ข้างหลังมาข้างหน้าดิ
มาแล้วนะเลย
เช็คล้าไหมครับเช็คล้าไหม ไม่วิ่งเลยอะ
บิ๊กโอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
โทษทีนะ
มึงเพิ่งรู้ว่ามึงโดนเบ็ด บันเทิงครับผม
โทษที
เอาเลยครับ
เอาหัวเองไม่มี
ลงปุ๊บเลย
ผมมีหน้าที่ตักปลาอย่างเดียวครับ
ผมเหยื่อก็มาตักปลา
ผมตาเป็นอยู่ข้างล่างครับ
ให้มันกิน
ไปปิดครับ
ให้มันกิน
ปลาโอครับผม
ให้มันกินไวตามิลก่อนครับ
แต่เป็นอยู่หลังก็ได้เยอะแต่เป็นอยู่หลังก็ได้ใช่ไหม
ตอนนี้มั่วแล้วครับ
ได้
นู่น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 
ปานาอยู่ข้างหน้าเลยนะ
นู่นนู่นนู่น
ปานาเนี่ยเรา
มาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่หมอ
เร็วเร็วเลยพี่วันซับเร็วเร็วเลย
ที่มันมืดนะ
ซับเร็วเร็วเลย
นู่นนู่นนู่น
คว้ามือคว้ามือ
เดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวฟ้า กูลืมเก็บแต่ตอนนี้ ผมแป๊บเดียว
พุงใหญ่พุงใหญ่พุงใหญ่
ผมใหญ่อยู่เนาะ
สองคู่งู นี่ก็ยังนี่ นี่นี่นี่อะไรนี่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 
หยุดไปเลยหยุดไปเลยหยุดไปเลย
ตายแล้ว
แต่นู้น พี่บ้าน
ปานปานปานก้อน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
นี่มันอยู่ใต้โถงไหมยังนี่
เอาได้แล้วมันพุ่งเลย
เอา
ซอยเร็วเร็วซอยเร็วเร็ว
คอยทีที โยน โยนนะ ไปไหนแล้ว
นั่นนั่นอยู่ในน้ำเดือดเดือด
ไปแล้ว
อยู่
นี่
อยู่ข้างหลังก็มีข้างหน้ามีก็มีมุ่นมั่ว
มันแยกฝูงเลยตอนนี้
อยู่กลางฝูงแล้ว
พุ่งเด็ก
จับฝูงเดียวนะ
ฝูงแตกหมดแล้ว
จับฝูงเดียวนะจับฝูงเดียว
ฮะ
หยิกฝูงเดียวมันนั่นมั่วเดี๋ยวเรา
ฝูงแตกหมดแล้วนี่
ไหนฝูงไม่ก็ได้นะฝูง
นู่นข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไม่เราหยิบลูกหมาเกินไหนเดียว
ฝูงแตกหมดแล้ว
มัน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เลยฝูงไม่ก็ได้เดี๋ยวตั้งใจยิกเลยฝูงเดียวพอ
เอานัดนัดเลยเอานัดนัดเลย นะนะ